สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวย้อมผมที่บ้านกันนะคะว่า คือจริงๆย้อมไปแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ติดนะคะมันก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนะคะถ้าออกแดดมันก็จะมีสว่างๆแดงๆขึ้นมาหน่อยนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาย้อมรอบที่สองนะคะโดยการ เราจะย้อมสีให้มันเป็น สีดำคือผมจริงๆเรามันเป็นสีนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็มาดูกันว่าเราจะได้สีนี้ไหมนะคะแล้วก็จะคือจะทำเป็นสีน้ำตาลหม่นนะคะ พอจากนั้นเราก็จะเอาสีเทามาย้อมอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวลองดูว่า เอ่อ เราจะได้ตาม ที่เราต้องการหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นก็จะทำให้ผมเปียกก่อนนะคะ คืออันนี้เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะก็คือถ้าย้อมแบบเหมือน ที่เขาย้อมกันนะคะมัน มันจะเป็นด่างๆอ่ะเคยไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะได้ไหมสีตามที่เราต้องการนะคะโอเคค่ะทุกคนอันนี้เราทำให้ผมเปียกแล้วนะคะเดี๋ยว เราจะมาทำการย้อมนะคะอันนี้ก็ คือเราจะย้อมแบบเหมือนสระเอาเลยนะคะทุกคนอย่าว่ากันนะคะ เดี๋ยว ขยมขยมเอาเลย คือถ้าใครมีคนช่วยย้อมก็ ดีไปนะคะแต่ว่า อันนี้เรา คือ ย้อมเองนะคะแนะนำให้ใส่หน้ากากด้วยนะคะมันแสบจมูกมากเลย แต่เราจะมาทิ้งไว้สักประมาณสามสิบนาทีนะคะแต่ว่าน้ำยายังเหลืออยู่เลย ทำออกมาดีอยู่นะคะแต่ว่า มันแพงอ่ะเห็นได้ยินพี่คนไทยนะคะเขาบอกว่า ถ้าจะย้อมสีแบบนี้ มันเหมือนต้องย้อมหลายครั้งกัดแล้วก็มันจะเป็นสีให้เราไหมก็ต้องกัดอีกรอบนึงคือเขาคิดเป็นรอบอะค่ะ ก็ แล้วแต่นะคะเขาก็คิดเป็นรอบ บางร้านก็รอบละร้อยห้าสิบยูโรนะคะ แฟนก็บอกให้ไปร้านอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า คือไอ้เราน่ะ ถ้าจะทำผมแบบนี้มันมีลูกน้อยอยู่ด้วยเราก็ไม่มีใครเอานะคะก็เลยต้องซื้อมาย้อมเพราะว่ามันต้องหลายชั่วโมงกว่ามันจะเสร็จนะคะ แล้วก็ จะทำการย้อมแบบนี้เลยนะคะ ซื้อมาย้อมเลยนะคะเมื่อกี้หมดไป เอ่อซื้อมาสามสีนะคะ ซื้อสีบลอนด์แล้วก็เอ่อ สีเทา แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ซื้อมาสามสีหมดไปสิบเจ็ดยูโรนะคะ สามสิบห้าเซนต์นี่แหละ จำไม่ได้นะคะ ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ยูโรเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอดูนะคะ ว่า มันจะเป็นสีอะไรให้เรา <laughs> ทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเจอกัน โอเคค่ะทุกคน อันนี้คือถึง สามสิบ นาทีแล้วนะคะ สีที่ ได้ตัวนี้นะคะ สีที่ได้ก็คือจะเป็นสีแบบนี้นะคะ ออกน้ำตาลน้ำตาลแดงนะคะ เนี่ย ส่วนมากมันจะตรง มันจะติดตรงโคนมากกว่า ดูสิคะ มันก็จะเป็นสีไหนล่ะ อ่า สีดำก็จะได้สีนี้นะคะ แต่จริงๆ มันไม่ได้นะคะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปย้อมนะคะ อันนี้คือสีที่ จริงๆมันจะติดตรงโคนเยอะกว่านะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปแก้นะคะ ก็คือเราจะใช้สีตัวนี้นะคะ ย้อมทับไปอีกนะคะ ตอนนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำการย้อมอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็สีนะคะ อันนี้สี แล้วเราก็จะใส่ครีมนะคะ อันนี้ อืม อันนี้อะไรอ่ะ อ่า อันนี้ที่ทาผมนะคะ เป็นน้ำมันออยล์นะคะ อุ้ย ก็ได้ถุงมือมาอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อุ้ย อันนี้เป็นยี่ห้อใหม่นะคะ เราเปลี่ยนเป็นยี่ห้อนี้นะคะ โอเค เราจะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มย้อมกันเลยนะคะ จะย้อมแบบเหมือนสระเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เนโอกำลังนอนนะคะ แล้วก็รีบทำนะคะ เพราะว่า เรามีเวลาไม่เยอะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ด้วยวิธีการย้อม ตัวนี้นะคะ ผมก็ยังเปียกอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำการย้อมเลย อืม เขย่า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  ก็ได้วัว <laughs> อันนี้คือปลอบใจตัวเองนะคะ อืม คืออยู่ที่ไทยก็ย้อมผมเองนะคะ แต่ว่าอันนั้นอะสีเรากะสีได้ว่าถ้าเราย้อมสีนี้แล้วมันจะได้สีอะไรมันตรงเป๊ะนะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่า เราเดาออกอะค่ะว่าเราจะมันจะได้สีอะไรนะคะ ถ้าผสมกับสีนู้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเรามาอยู่ที่เยอรมันมันก็คือมันเดายากค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาครั้งแรกนะคะ มันก็จะ ยุ่งยากหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ลองครั้งแรกก็ ไม่เป็นไรนะคะเฮ้ย ใส่เยอะไปหน่อย ตรงข้างล่าง เฮ้ย เหนียวร้องนะคะ เหนียวร้องแล้ว เดี๋ยวขอ ขอ ขอยุ่มๆเอาเลยนะคะทุกคน แล้วก็ ได้เหมือนกัน <laughs> ถ้าเราทำเหมือนสา มันจะออกมาสี เสมอกันนะคะ เดี๋ยวขอเท เทให้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เรามาดูกันว่ามันจะเป็นสี อะไรให้เรานะคะ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ เราต้องมาย้อมสีน้ำตาลกลับคืนนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องรอให้สัก ผ่านไปสักสองสามเดือนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาย้อมอีกทีนึง อันนี้เราก็ใช้เป็นสีนี้ไปก่อนนั่น อุ้ยนี่เราร้องไห้แบบน่ากลัวมาก <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักประมาณ อืม เอ่อ เราจะทิ้งไว้สักประมาณสามสิบนาทีเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่า เราจะได้สีอะไรนะคะ ทีนี้ อันนี้คือหมดไปสองกล่องแล้วนะคะ แล้วก็จะย้อมให้หมดเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะขอ ใส่เป็นอ่ะ ที่ใส่หมวกอย่างนี้นะคะ ปิดเอาไว้เพราะว่ามันกลิ่นมันจะโดน โอเค โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันอีกสามสิบนาทีนะคะ <laughs> เอ่อทุกคนคะ นี่คือสีที่ได้นะคะ มันก็จะ ออกเป็นแบบนี้นะคะ หน้าดูขาวขึ้นมาเลยจากที่แบบว่า ไม่ขาวนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ในร่มนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนที่ออกแดดให้ดูนะคะ มันจะเป็นสีส้มๆหรือเปล่านะ อันนี้ว่าจะมันมันสว่างไปเพราะว่าปกติไม่เคย ไม่เคยย้อมสีผมสว่างขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามีแต่ย้อมสีแบบอืม น้ำตาลอ่อนแล้วก็สีหม่นๆนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อสีเอ่อ สี น้ำตาลอ่อนมาย้อมอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันสว่างไป โอเคค่ะ